คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม NFT และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Factory World ครับสำหรับเกมนี้จะให้ผู้เล่นได้เป็นเจ้าของโรงงานครับ โดยเครื่องจักรแต่ละอย่างของเกมนี้จะเป็น NFT เอาไว้ใช้สำหรับเล่นแบบ Playtoearn นะครับ โดยเกมนี้รันอยู่บน Wax Chain ครับสำหรับเกม Factory World ครับ เป็นรูปแบบเกม 3 เหรียญ และก็มีเหรียญที่ใช้ภายในเกมอีก 2 เหรียญครับ ผู้เล่นสามารถทำการเทรดเหรียญได้ใน Algo Exchange และก็ซื้อขาย NFT ได้ผ่าน Atomic Hub เลยครับ ในส่วนของการ Stack NFT ครับ ผู้เล่นสามารถทำฟาร์มแบบไหนก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เขาออกแบบมาให้การทำกิจกรรมต่างๆ ภายในเกม จะต้องใช้เหรียญของตัวเกมครับ เช่น การขุด การ craft การซื้อคนงาน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับเกมใน chain wax ทั่วไปนะครับ ผมรู้สึกว่าใน Whitepaper เขาเขียนแบบกระชับไว้สุดๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับมีระบบคนงานด้วยครับ โดยทุกบัญชีในตอนแรกเมื่อเรา stake NFT เข้าไปภายในเกมนะครับ ทางเกมจะมีคนงานให้เราฟรี 1 คน หลังจากนั้นนะครับถ้าหากต้องการเพิ่มคนงานนะครับก็ต้องใช้เหรียญของตัวเกมในการซื้อคนงานมาครับ ปริมาณคนงานของเกมนี้นะครับสามารถใช้งานได้ขึ้นอยู่กับความหายากของ NFT ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าหากเพื่อนๆใช้ NFT ระดับ Common นะครับสามารถมีคนงานได้เพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น แต่ถ้าหากเป็นระดับ Epic นะครับจะสามารถมีคนงานได้ 4 ตัวอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ยิ่งคนงานเยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะครับก็สามารถได้รับรางวัลเป็นผลตอบแทนมากขึ้นครับ ในส่วนของ Storage นะครับหรือพื้นที่จัดเก็บ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการขุดทรัพยากรของเพื่อนๆครับ โดยพื้นที่จัดเก็บนะครับมีทั้งหมด 3 ระดับความหายากครับนั่นก็คือ Common Rare Epic ครับ ยิ่งหายากมากเท่าไหร่นะครับก็จะเพิ่มระยะเวลาในการขุดเพิ่มมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราต้องทำการขุดทุกๆ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าหากเพื่อนๆใส่ระดับ Common นะครับก็จะเป็นทุกๆ 4 ชั่วโมงมากดทีหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเพื่อนๆนะครับสวมใส่ Storage เมื่อไหร่แล้วนะครับ จะทำให้ได้รับทรัพยากรน้อยลงไปด้วยนะครับ เช่น ถ้าหากสวมใส่ระดับ Common รายได้จะลดลงไป 6%ครับ ถ้าหากใครอยากได้เต็มๆ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่พื้นที่จัดเก็บก็ได้ครับ แต่ถ้าหากใครไม่ว่างก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ แต่ถ้าหากมีบอทก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับสำหรับพื้นที่จัดเก็บครับ เรามาต่อกันในส่วนของระบบการ craft ครับ ผู้เล่นสามารถทำการ craft NFT ของเกมนี้ได้ครับ ค่าใช้จ่ายก็ตามตารางใน Whitepaper เลยนะครับ ขอยกตัวอย่างเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันแล้วกันนะครับ ระดับแรกเลย ใช้เหล็ก 300 ใช้พลังงาน 300 ครับ แล้วก็ใช้เงินอยู่ที่ 600 ครับ ถัดมานะครับ โอกาสที่เราจะสามารถ craft สำเร็จนะครับอยู่ที่ 70%แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการ craft ไม่สำเร็จนะครับ เพื่อนๆจะได้รับเหรียญต้นทุนตรงนี้นะครับกลับคืนมาอยู่ที่ 70%ถ้าหากเพื่อนๆ craft ระดับที่เป็น Epic นะครับจะได้กลับคืนมา 90%เลยครับ ก็ยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดก็เยอะมากขึ้นครับ แล้วก็ได้รับเหรียญคืนมากขึ้นด้วยครับ ยังไงก็ก่อนครับก็ลองเช็คตารางใน Whitepaper ดูก่อนครับ ในส่วนของ promo NFT นะครับ อันนี้ก็จะเป็น NFT ช่วงกิจกรรมใน Discord นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆยังสามารถเข้า Discord ไปทำกิจกรรมต่างๆ ได้ครับเผื่อได้รับของฟรีของเกมนี้ไว้ครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ในส่วนของ pass เกมนี้นะครับก็ไว้ใช้สำหรับลดต้นทุนในการซื้อ NFT ครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากคนที่ถือ pass นะครับสามารถซื้อ NFT ได้ในราคา 30 ดอลถ้าหากเป็น whitelist นะครับซื้อได้ในราคา 50 ดอลแต่ถ้าหากเป็นผู้เล่นแบบ Public นะครับหรือสาธารณะนะครับจะต้องซื้อ NFT ในราคา 90 ดอลเลยครับ และก็ระยะเวลาในการซื้อแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ก็ถ้าหากใครที่เป็นสายเก็งกำไรนะครับแนะนำว่าซื้อ game pass เก็บไว้ก็ดีครับได้ซื้อ NFT ในรอบต่างๆที่ราคาถูกลงด้วยครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับมี NFT ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเลยคือแท่นขุดเจาะน้ำมัน อย่างที่ 2 ครับโรงงานเหล็ก แล้วก็อย่างสุดท้ายครับโรงงานไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะพูดไปทีละอันแล้วกันนะครับ อันแรกเลยนะครับแท่นขุดเจาะน้ำมันมีทั้งหมด 3 ระดับความหายากครับคือ Common Rare และก็ Epic ครับ ในแต่ละระดับความหายากนะครับยิ่งหายากมากเท่าไหร่ ยิ่งสามารถเพิ่มคนงานได้มากขึ้นครับทำให้ได้รับรางวัลมากขึ้นนะครับ แต่คนงานแต่ละตัวนะครับก็ต้องเสียเหรียญของตัวเกมในการซื้อครับ มีฟรีให้เพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับในแต่ละบัญชี ถัดมาครับโรงงานเหล็กมี 3 ระดับความหายากเช่นกันครับนั่นก็คือ Common Rare แล้วก็ Epic นะครับ แต่โรงงานเหล็กนะครับก็มีความแปลกอยู่ตรงที่สามารถเชื่อมต่อเหมืองเข้ากับโรงงานเหล็กได้นะครับทำให้เพื่อนสามารถขุดเหรียญทองภายในตัวเกมเพิ่มได้ด้วยครับ สุดท้ายครับโรงไฟฟ้าก็มี 3 ระดับความหายากเช่นกันครับคือ Common Rare แล้วก็ Epic นะครับรายละเอียดจะเหมือนกับแท่นขุดเจาะน้ำมันเลยนะครับคร่าวๆของ NFT แต่ละอันก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Tokenomics ของเกมนี้นะครับเป็นรูปแบบเกม 3 เหรียญคือเหรียญน้ำมัน เหรียญเหล็ก แล้วก็เหรียญพลังงานครับ แต่ละเหรียญจะมี total supply อยู่ที่ 10,000 ล้านเหรียญครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับคือเหรียญที่ใช้ภายในตัวเกม อาจจะเป็นเหรียญเงินหรือเหรียญทองก็ได้นะครับที่ total supply แบบ unlimit ครับสำหรับ roadmap ของเกมนี้นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงทำกิจกรรมต่างๆใน Discord ครับ แล้วก็จะมีการแจก NFT ฟรีด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าหากใครที่สนใจเกมนี้ก็เข้า Discord ของตัวเกมทำกิจกรรมไว้ก่อนครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะเปิดให้เล่นในช่วง quarter ที่ 3 นี้แหละครับ ก็น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าไม่ก็สิ้นเดือนนี้ครับ ยังไงก็เข้า Discord ไว้ก่อนก็ดีครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย